ไปนั่งทาน
ดูค่ะย่าแตงกับหลานน้อยกับชุดสีม่วงของเขาค่ะ ปกติย่าแตงต้องถ่ายนะคะ
เพิ่นบอกว่า
แต่โทษทีย่าแตงจับชุด
อะไรคะ
ย่าแตงสิใส่เองจ้า
จ้าสิใส่เองงามบ่ อีหลางามบ่นี่
อีหลางามอยู่
อีหลางามบ่
<laughs> ป้า
เมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ชุดสีม่วงนี่แหละมาแล้วแต่
อันนี้ของไผ่นี่แม่
ฮะ
ของไผ่เฮ็ดให้อีหลัง
ต้องถามบอสนุค่ะเพราะว่าบอสนุเอามา
อ๋อ
ของแม่อะไรนะอยู่
แม่พลอย
ของแม่พลอยหรือของไม่ใช่
อ๋อที่ไอ้
แม่พลอย
ย่านุไอ้มาวัดตัววันนั้นมั้ง คืออาย
นี่แม่อัน
ป้าดหลาแต่งงามงามใส่งามอีหลี
นี่ละอีหลา อีหลางาม
อีหลาโอ้เบิ่งอีหลาดู
อีหลางามบ่ เดี๋ยวจะเป็นปากอ่ะอีหลามาเทียบเบิ้ง
อีหลาเทียบเบิ่งดูโอ้ย ปาดปาดปาด อุ้
สวยนะคะ
ยเซโลเลล่าน้อย
มาใหญ่เถอะเนาะ
มันบ่ใหญ่เฮาบ่ทันได้ฮู้สิบ
มันบ่ใหญ่ดอกลูกใส่เข้าไปแล้วไม่ใหญ่ค่ะ ป้าไผสิปักเพชรให้บัดนี้ย่าแตกอีกติ
ก็มาสินับเม็ดอันนั้นนั่นอยู่เนี่ย อีหลานับเบิ่ง
จ้า
อย่านับหลงเด้อ
จ้า
นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่13อันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้น่ะถ้าใส่มันสิตืออันนี้ไม่ต้องนับก็ได้ นี่เม็ดตรงเม็ดสุดท้ายนะ แล้วก็นับนี่นับให้ครบ
เจ้าก็ไว้ใจหลานเจ้าติ
นับแล้วก็ ฮะ
เจ้าไว้ใจหลานเจ้าอยู่ติ
เขารับปากแล้ว
ติ
รับปาก
รับปากนะอย่าพลาดนะเพราะย่าแตงต้องเป็นคนทำให้หนูนะลูก
ต้องทำได้ แค่นี้แค่นี้เองต้องทำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีอยู่บ่มีเม็ดน้อยมีแต่เม็ดใหญ่คราวเดียวก็แล้ว
เอาคิดตันแท้บ่เอาเพชรบ้าปาด
ที่ตันแท้
หัวหน้าน้อยได้ใส่เพชรบ้าแต่ว่า
ของพ่อจ๋า
นับเพชรแล้วหลาแตงสิใส่ขึ้นเวทีมืออื่น <laughs> สุดหลาแตง
เอาสิเฮ็ดแบบใดคะโอ้ยจังได๋สิได้เฮ็ดบ่ถือบ่ถือบ่ได้บ่ได้แบบนั้นบ่ได้
สอนเอาเด้อเอาบานสอนกันแล้ว
เออ มา
เบิ่งย่าแตงสิพานับ
นับเทื่อละอันเดี๋ยวย่าสิหาอัน ปากกากับกระดาษมาไว้ให้เขียน นี่ ที่หลานนับแถวนี้เสร็จปุ๊บ ก็เขียนไว้จักเม็ด แล้วก็นับต่อมาต่อมาจักเม็ด จำเจ้าของให้ได้ถ้านับบ่ได้ถ้านับบ่ถูกคือบ่ได้ล่ะวะ เดี๋ยวหาปากกาก่อน
นะคะ สวัสดีจ้าน้องอะอายสกุณาพร เสียงวิหกจ้า ตอนนี้อีหลาก็ได้อยู่หลังเวทีจ้า ซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้เด้อจ้า ราคาบัตร
159 บาท
159 บาทค่ะ
ชม2 วันเลย
ชม2วันเลย
14 กับ 15ค่ะ
14 กับ 15 ค่ะ มาให้กำลังใจอีหลาน้อยกับพ่อจ๋านะคะ
ฉลองอะไรคะ
ฉลอง1 ล้านวิวค่ะ1 ล้านวิวแตกค่ะ
เจอกันค่ะ ไป โถ
จำมาแล้วบ่แม่นหยัง
อายมาขอบคุณย่าแตงก่อนหรือยังนี่ ย่าแตงกว่าจะทำได้กว่าจะ
อายังไม่รู้เลย
อือฮะ
เขายังไม่รู้ว่าเป็นของเขา
เขาฉันมาบอกกันล่ะ
เนี่ย
จ้ะ ดูขอบคุณย่าแตงหรือยังลูก
ขอบคุณย่าแตงจ้า
นั่น
พูดนะปื้อ
นี่เพื่อนจะหอมนี่แม่เอ้ยมันอ่อนแม่จะเสียด้วยนี่ฮักบ่นี่ฮักบ่นี่ฮักแม่
เออ
ฮักจ้า
บ่ฮักย่าบ่นี่ฮัก
จะให้เสื้อมาเสื้อ
เออ
ให้ย่าเชื่อไหมนี่
<laughs> ให้จ้า
ว่าที่เอิ้นเพิ่นมาเสียบซอยมาใส่ซองซอย
ที่เออ
บัดนี้คือจินอนมาทันตื่นแม่ก็เลยเฮ็ดยันบ่แล้ว
บ่ตื่นแม่ พอออดทักลุงออดทักหาว่าเสียนั่นก็บ่ตื่น
ค่ะ
เอ้ยชื่นใจจังเลยป้าดตัวเพิ่นคิดว่ามันเพิ่นคิดว่ามันปีกนกแน่นอนคือผีเสื้อเพิ่น
เพิ่นอยากให้ แล้วเขาบอกว่า ให้พ่อจ๋าเป็นคน
เอาใส่ให้ใช่ไหมคะป้าดตัวเฮ็ดดังปึ้งดีใจจะดังปึ้งนั่นนี่
ใส่ให้ เพิ่น
ขอบคุณจ้า
ป้า
คนละครึ่งกับย่านะ
นั่น
หนูเอาด้านหน้าแม่เอาด้านหลังย่าเอาด้านหลัง
แม่บ้าน คนละครึ่งกับย่าย่าจะเอาด้านหลัง มาดูสิมาดูสิ ป้าดตัวสอนดิ สอนหลานหน่อยแท้โถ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 
อันที่เรียกว่า
ว่าเรื่องเงินนี่ปีกง่ายกว่านี้อีหลาก็สวย
ตอนแรกน่ะตอนแรกคือมันเป็นยางยืดมันไม่อยู่ก็เลยให้พ่อตุ้มทำอัน
อ๋อล็อกเลยมาค่ะโอ้
นี่เสียบให้เพราะมันมาอยู่
สุดยอดเลย ปวดแล้วปวดแล้ว ขอบคุณบ้านฮัก น้องอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนนะจ๊ะ กับพี่ปุ๊กกี้กำลังเร่งทำชุดให้อีหลาค่ะเมื่อคืนยาแต่งเป็นผู้นับเม็ด
อันทูดกับเล็ง
เล็ง ติด
อ๋อติดกาวเหรอลูก
ใช่ค่ะ มันเย็บไม่ทัน
อ๋อ เย็บไม่ทันติดกาวก่อนติดกาวก่อนอ๋อ
อันติดกาวเอาจะได้ไว้อัน แมนของแม่พลอยสวีเดนหรืออะไรนี่เลยเนี่ย สวีเดนหรืออะไรต่างประเทศเป็นตัดให้
อ๋อค่ะ ชุดอีหลา
เดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึง